สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้แอดมินออกมาไฮ่ค่ะ มาตัดหญ้าให้ควายค่ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังตัดหญ้าค่ะ แฟนกำลังตัดหญ้าอยู่ บ่ได้ไปนำหมอลำ แต่ว่ากะต้องมาได้เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเนาะ พอดีแอดมินเลี้ยงควายค่ะ ปลูกหญ้า เบิ่งดูค่ะพี่น้อง หลายๆ นั่นคือหญ้าของแอดมินนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง หลังจากทางใต้ต้นไม้อะค่ะ แม่นหมดเลยค่ะพี่น้อง แม่นหมดเลยค่ะ สองฝั่งนะคะ แอดมินปลูกหญ้าไว้ถ้าขาย ก็เลยมื้อนี้เทิงเพิ่นก็สั่งนำเอาไปปลูกค่ะพี่น้อง แอดมินก็เลยให้แฟนเพิ่นมาตัด เพราะว่าแอดมินตัดบ่เป็น ตัดหญ้าบ่เป็น ตอนนี้เพิ่นคือตัดไว้แล้วนี่ คือตัด อันนี้สิตัดให้ควายเด้อค่ะ เนี่ยสิตัดให้ควาย แต่ว่าของที่สิเอาไปขายนี่คือตัดแล้ว คือส่วนตรงกกต้นใต้ต้นม่วงนะคะพี่น้อง แอดมินเอาไปขายแล้ว ตัดเพื่อสิเอาไปขายแล้ว เดี๋ยวจักหน่อยสิเขาเจ้ามาก็มาชั่งน้ำหนักกันนะคะ ชั่งแล้วก็เอาใส่ถุงปุ๋ยแน่ ยัดแล้วก็ขึ้นชั่งกิโล แล้วก็คูณออกมาเป็นกิโลเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เบิ่งแฟนแอดมินตัดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นกำลังตัดหญ้าค่ะ หญ้ามันล้มค่ะพี่น้อง อยากตัดหญ้าจักหน่อย แต่ว่าถามว่าได้น้ำหนัก ควายกินดีบ่กินดีค่ะพี่น้อง มันสิหญ้าอ่อนดีค่ะ หญ้าใน ตอนนี้หญ้าใหญ่นำบ่ทันค่ะ เทิงขายแน่ เทิงให้ควายกินแน่ หญ้าอยู่ไฮ่แอดมินบ่พอให้ควายกินก็มีค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ภาพบรรยากาศเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้แอดมินค่ะ พ้อกันคลิปใหม่เด้อค่ะเด้อ พ้อกันคลิปใหม่ จั่งใดก็คิดฮอดแอดมินแหน่เด้อค่ะเด้อ เอฟซี สุผู้สุคน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวหอบหญ้าก่อนเด้อค่ะเด้อ